ทีนี้เราก็เก็บข้าวเก็บของเข้าที่พักที่ใหม่ที่มอกมอกอเมริกามูระเป็นแหล่งรวมแฟชั่น โอ้มีชุด maid อีกแล้วอะถึงตลาดปลาแล้วค่ะ ถามมาตลอดทางงมงม หวานมาก เฮ้ย อันนี้น่ากินกว่าว่ะไปที่นาราพาร์ค หน้าตาน่ารักมากแบมบี้ อร่อยจริงๆ เป็นพุดดิ้งที่อร่อยมาก ย่านนี้จะเป็นแบบบ้านโบราณอะไรเงี้ยค่ะ รูมเมทบอกว่าให้มาทานที่ร้านนี้ค่ะ ถือว่าเป็นราเมนมื้อที่อร่อยที่สุดไปได้ กลับ บ้านจัดกระเป๋าเตรียมไปโตเกียวพรุ่งนี้ โอเค ก็คือวันนี้เราจะกลับกันแล้ว แต่ก็จะบอกถึงที่นี่นิดนึงคือถ้าโดยรวมอะความสะอาดให้ไปเลยแบบสะอาดมาก ใครที่เป็นคนที่ชอบความเงียบสงบที่นี่ก็โอเค แต่ว่าจะติดอย่างหนึ่งถึงเรื่องของบันไดมันจะค่อนข้างที่จะชัน โดยรวมค่ะที่ก็มีครัว มีน้ำอุ่น มีห้องน้ำแยกกับห้องอาบน้ำนะคะ มีเครื่องซักผ้า แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว มีตู้เย็น มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสามารถที่จะแชร์กันได้กับรูมเมท เมื่อกี้ก็ ทำการส่งกระเป๋าโดยเขาเรียกว่าบริการแมวดำอะค่ะ เขาก็จะมารับที่บ้านค่ะ เริ่มต้นเราก็จะเขียนอีเมลไปหาเขาอะค่ะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วตอนเช้าวันนี้เขาก็จะโทรมา เขาก็จะตีมูลค่ามา ก็คุ้มถือว่าเพราะว่ามันส่งกระเป๋าไปให้เราด้วย แล้วก็ที่นู่นอะยังไงแล้วมันก็ต้องเช็คอินบ่ายสองเราไปถึงเช้าเราจะได้ไปไหนมาไหนก่อน แล้วก็กระเป๋าก็จะไปถึงที่ที่เราไปเช็คอินให้เลย คนที่เขาโทรมาประสานกับเราตอนแรกอะเขาจะพูดภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เขามารับกระเป๋าเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอะแล้วคือเขาให้ใบเรามากรอกก็เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย ซึ่งทริปเนี้ยขอบอกเลยว่าต้องขอบคุณโบ คือโบช่วยเราทุกอย่าง คือมีน้ำใจมาก มาถึงนี่แบบ ตั้งแต่ ดูเรื่องจองตั๋วไปนู่นมานี่คือแบบอะไรที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะคือโบช่วยเราหมดทุกอย่าง แล้วก็เราก็จะคุยกับโบตลอด แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะกลางคืนเราก็จะไปขึ้นรถตอน สามทุ่มครึ่ง นะคะไปขึ้นบัสกันเพื่อที่จะไปถึงที่โตเกียวตอนเช้า แต่ก่อนหน้านี้เราก็จะเหลือเวลานิดนึง เดี๋ยวเราไปไหนกัน เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าเวลาเราเหลือมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็ทุลักทุเลจะมาถึงท่ารถแล้วเรียบร้อยค่ะงมแบบโห มั่วซั่วมากอะแต่ก็มาถึงก่อนเวลาก็เลย ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะฆ่าเวลาไม่ฆ่าเวลาหรอกหิว ก็ได้กินทาโกะซึ่งจริงๆแล้วทาโกะที่นี่เขาค่อนข้างเละเนาะหรือว่าจริงๆบ้านเราทำแห้งก็ไม่รู้อะ ฟีบจ้ะ แต่ว่าเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เกือบทุกร้านเลยโอเค กินก่อนรีบไป ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ซึ่งเป็น รถบัส ออกตอนดึกๆอะค่ะ แล้วก็ตอนเช้ามันจะถึงโตเกียวน่าจะประมาณ 7 โมง เดี๋ยวเราก็จะทำการนอนแล้วแหละ รถบัสก็ค่อนข้างส่วนตัวก็จะมีแบบม่านอะไรกั้นให้ เบาะก็ปรับนอนได้ มี Wi-Fi มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาประมาณ 5,500 เยน ขอเวลาส่วนตัวก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โตเกียวเรียบร้อย แต่ว่าเราก็คุยกับ host แหละ host เขาก็บอกว่าเออเรามาถูกไหมเราก็คิดว่าเราน่าจะมาถูกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองงมดูเองจากตรงสถานี JR ค่ะ คือระหว่างทางเราเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินมาถามอะไรเราก็ไม่รู้ คือ เราก็บอกว่าแบบ I don't know อะไรเงี้ยเขาก็เออ sorry เขาก็ไป เราก็เลยเออถามทางไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้ทางคนญี่ปุ่นเขาก็พาเราไปที่ตรงที่เป็นจุดที่เขาไว้คอยแบบให้ความช่วยเหลือประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยหาจากบ้านเลขที่แล้วกัน แต่ทีนี้ไปไปมาๆเราก็คุยกับ host ไปว่าเออเนี่ยเราก็มองรอบๆตัวแล้วว่าเรามีอะไรบ้างอยู่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า host ก็เดินมารับ แล้วก็ปรากฏว่าเป็นผู้ชายคนที่ถามทางเราถามอะไรเราสักอย่างหนึ่งอะคือ host ที่นี่น่ารักมาก เขาอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆ apartment service กว้างๆเขาก็มาแบ่งเป็นประมาณ 6 ห้องข้างใน แล้วซึ่งก็สะอาดสะอ้านมาก น่าจะเพิ่งเปิดอะค่ะ เขาบอกว่าเพิ่งเปิดน่าจะประมาณ มิถุนาที่ผ่านมานะ ถ้าจำไม่ผิด ทีนี้เขาก็อยู่เป็นครอบครัวค่ะ เขาก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย เรื่องความสะอาดเลยคือสะอาดมาก ทุกอย่างแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าเคร่งครัดอะไร คือเขาให้เราใช้ได้หมดเลย เราก็รู้สึกประทับใจมาก คิดว่าถ้าอยากจะแนะนำให้ใครมาเที่ยวพักที่โตเกียวเนี่ย ถ้าไม่ได้มาเพื่อจะมาปาร์ตี้เสียงดังเนี่ย เราก็อยากจะแนะนำให้มาที่นี่เลยหนึ่งก็คือใกล้กับสถานี รถไฟด้วย เดินมานิดเดียว แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ขึ้นมาง่าย เพราะไม่ต้องเดินบันไดเองอะ่ะ มันมีลิฟต์ให้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยดีมาก คือใช้ระบบการ์ดแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเรามาถึงสักพักหนึ่งค่ะแมวบริการแมวดำที่เราฝากกระเป๋ามาแหละ เขาก็มาส่งทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ กระเป๋าก็ไม่ได้มีการถูกรื้อถูกเปิดแต่อย่างใด รู้สึกว่าคุ้มกับการที่เราจ้างมาส่งนะ ไม่อย่างนั้นเราคงแบกกันแบบโหยเหนื่อยแน่เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยลุยเต็มที่เราจะไปหาของน่ารักน่ารักกันต่อ ญี่ปุ่นที่โตเกียวมีอะไรโอเค เช้าวันที่2ของโตเกียวค่ะ นี่เราก็วันนี้ฝนตกเป็นวันแรกเลยที่เราเจอฝนตั้งแต่มาญี่ปุ่น เราจะไป ตะเวนดู ของน่ารัก วันนี้เราจะไปดูมูมินกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเนาะโอเค ใต้อพาร์ตเมนต์เราอะมี dog cafe ว่าจะลองเข้าไปดูไม่รู้ว่าเป็นอาหารหมาหรืออาหารคน <laughs> ไป อย่างเรามาก็พยายามที่จะปฏิบัติตามกฎของเขาอะเพราะว่าบางที่ถนนมันโล่งจะเป็นไฟแดงเราก็ไม่ข้ามเพราะว่ามันยังไม่ใช่แบบไฟเขียว แต่คนญี่ปุ่นเองอะข้ามเยอะนะ แต่เราก็ไม่ข้ามตามเขานะคะ เราก็ปฏิบัติตามกฎไปแล้วไปแล้วไฟเขียวแล้วข้าม อากาศเย็นนะฝนเพิ่งหยุดมือเย็นเจี๊ยบเลย วิ่ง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  ตอนแรกอะเราหิวมากเลยวันแรกๆอะเราไม่กล้ากินอะแต่พอเราเห็นแบบคนญี่ปุ่นอะถือแมคโดนัลล์ขึ้นมาแบบมายืนกินกันโอ้โห โอเคหลังจากนั้นกินบ้าง ขึ้นสถานีมาเจอตึกบิ๊กคาเมล่า ก็มาโดนอีกจนได้เนี่ย ชีวิต โซละคู่นี้แพงนะ แพงกว่าที่อื่นหรือเปล่า จะเป็นของดิสนีย์มั้งก็เลยแพง ขอให้ได้สโนไวท์เธอทีเถอะได้ Toy Story อะแก ขอเห็ดขอซ้ำ เย้ น่ารักดีนะ เอาอีกอัน ได้แล้ว ตึ๊ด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 ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Nagameguro ค่ะ อันนี้เราก็ลองเดินไปตามหาร้านน่ารักน่ารักร้านเท่ๆดูอะค่ะ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง แปะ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 
만날 수 있는 유일한
โซนเนี้ยคือร้านนะคะ สวยคือร้านอะชอบ แต่ว่าราคาเขาจะสูงหน่อย ร้านเขาจะเงียบๆแต่คิดว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะแต่นี้มันวันธรรมดา แต่โดยรวมคือก็น่าเดินค่ะ ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยก็เดินเล่นเรื่อยเปื่อยเพราะว่ามีต้นไม้อยู่ตลอดทาง มาเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อว่ามีอะไร ตอนนี้ก็มาถึงสถานีที่มี Moomin Shop อะค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงยังไม่เจอเลยค่ะกำลังเดินตามองศาอยู่เนี่ย ปะ ถึงแล้ว เซ็นเตอร์ไปดีกว่า ยังไม่โอ้ยถึงแล้ว
ねえ moomin、こっち向いて。恥ずかしがらない
มันใช่เลยอ่ะ
で、もじもじしないで。おねんねね。
ความสุข พวกนี้คือกระเบื้องแหละ
あらま、どうして？けどでも、
เอ้ย จริงมันน่ารักมากเลยนะ
わかるけど、
มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยอ่ะ
男の子でしょ。だからね。
คือถ้ามีแบบร้านก็หมดร้านอ่ะ แต่ไม่มีทานยังไม่ถึงเลยเนี่ย ให้ ตอนนี้เราก็อยู่สถานีที่เขาเป็นตลาดขนมหวานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะปิดหรือยัง เพราะว่ามัวแต่ไปเพลินกับมูมินจนมันมืดแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูละกัน ขอให้ไม่ปิดนะคะ อยากกินมากเลยไป ในตู้เย็นคงหมดแล้วแหละ โล่งชะไป เสียใจ พยายามข่มใจตัวเองเอาไว้นะ เห็นอะไรเป็นแบบนี้ไปไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เข้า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 ไป
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again. Oh, your sweet voice is like a feeder song.
อันเนี้ยเป็น number one ของร้านเขาเป็นอันดับหนึ่ง
It's time to join us. Oh, your sweet smile.
เรียบร้อยค่ะอิ่ม ในระดับหนึ่งเพราะว่าเหมือนจะเผื่อท้องไว้กินอะไรแบบที่จะต้องเจออีก แล้วก็ เสียดาย ซึ่งจริงๆแล้วมันปิด2 ทุ่มนะคะ แต่ว่านี่ทุ่มหนึ่งเหมือนเขาขายหมดแล้วอะแล้วเขาก็เลยเก็บไป หรือว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะวันธรรมดาหรือเปล่าก็เลยเปิดไม่หมด ก็น่าเสียดายอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาก็แนะนำให้มาเร็วๆอ่ะ จะได้มาทาน มันจะมีหลายๆร้านในโซนเนี้ยเลยค่ะ
Don't be shy again.
แต่ ไปที่อื่น ต่อ
I can show you my love, here it is. Don't be silly again.
คิดถึงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่า รัก
Don't be stupid again.